เมืองบ่อแห่เป็นเมืองเล็กๆกลางหุบเขา มีสินค้าส่งออกที่สำคัญที่สุดคือเกลือสินเธาว์ ชาวเมืองผลิตเกลือสินเธาว์เป็นอาชีพหลักเมื่อถึงฤดูทำเกลือสินเธาว์คือต้นเดือน3ไปจนถึงกลางเดือน6เมืองบ่อแห่จะคราคร่ำไปด้วยกองคาราวานม้าต่างวัวต่างและลูกหาบเดินเท้าจำนวนมากซึ่งเดินทางมาซื้อเกลือไปขายอย่างบ้านเมืองต่างๆในแคว้น12ปันนาและรัฐฉาน ชาวบ้านที่ประกอบอาชีพผลิตเกลือจะมีรายได้มากในทุกๆปี และจะต้องเสียภาษีให้แก่เจ้าเมือง เจ้าเมืองบ่อแห่แต่งตั้งเจ้าภาษีนายอากรให้ทำหน้าที่เก็บภาษีแล้วส่งเงินเข้าคลังหลวงเจ้าภาษีนายอากรชื่อหนานทิพย์เป็นหนุ่มใหญ่วัย35ปียังเป็นโสดปลูกเรือนหลังใหญ่โอโถงเป็นที่พักอาศัยและต้อนรับแขกของตน หนานทิพย์เป็นนักเลงเป็นเจ้าพ่อมีบริวารมากบังคับเก็บภาษีเกลือด้วยความเฉียบขาดภาษีที่เก็บได้ส่งเข้าหลวงส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งเข้ากระเป๋าของตนเอง ด้วยความร่ำรวยและยังเป็นหนุ่มแน่นของหนานทิพย์ทำให้เขาเป็นที่หมายปองของหญิงสาวและเขาเองก็เป็นคนมีนิสัยเจ้าชู้มีผู้หญิงมากมายหลายคนแต่ไม่จริงใจกับใครๆได้มาอยู่กันสักพักก็ทิ้งไปแล้วหาคนใหม่ที่ตนเองพอใจมาแทนที่ ต่อมาวันหนึ่งได้มีกองคาราวานซื้อเกลือจากเมืองบ่อหลวงเดินทางมา ภายในกองคาราวานมีหญิงสาวสวยวัย21ปีเป็นลูกสาวของนายกองคาราวานเดินทางมาด้วยเธอชื่อนางจันคำรูปร่างหน้าตางดงามมากพอหนานทิพย์เจ้าภาษีนายอากรจอมเจ้าชู้ได้พบหน้าก็บังเกิดความรักความพอใจหลงไหล คิดว่าตนเองควรจะมีภรรยามาเป็นแม่บ้านแม่เรือนให้เป็นหลักเป็นฐานเสียทีหลังจากใช้ชีวิตหนุ่มโสดเจ้าชู้มานาน คิดไตร่ตรองแล้วจึงได้แนะนำตนเองให้นางจันคำและพ่อของเธอได้รู้จักให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเปิดเผยความรู้สึกของตนซึ่งนางจันคำเองก็รู้สึกพออกพอใจในความสมบูรณ์พร้อมของหนานทิพย์เช่นกันหลังจากติดต่อดูใจกันนานราว 3-4 เดือนหนานทิพย์ก็ยกกองขันหมากข้ามเมืองไปสู่ขอทำพิธีแต่งงานอย่างยิ่งใหญ่เพราะเจ้าบ่าวเป็นเจ้าภาษีนายอากรที่ร่ำรวยของเมืองบ่อแห่ทั้งเจ้าเมืองบ่อแห่และเจ้าเมืองบ่อหลวงต่างได้รับคำเชิญให้ไปร่วมงานเป็นสักขีพยาน หนานทิพย์เจ้าบ่าวได้กล่าวคำหวานในงานพิธีขึ้นว่า ฉันจะรักและจะใช้ชีวิตร่วมกับนางจันคำจนวันตายจะไม่เปลี่ยนใจไปหาหญิงใดอีกเลย หลังจากพิธีแต่งงานเสร็จสิ้นแล้วนานทิพย์พานางจันคำกลับมาอยู่ที่บ้านหลังใหญ่ของตนที่เมืองบ่อแห่มีความสุขความชื่นบานตามประสาคนแต่งงานกันใหม่ๆต่างฝ่ายต่างเอาอกเอาใจกันดีตามคำพังเพยที่ว่ายามรักน้ำต้มผักก็ว่าหวานแต่แล้วเมื่อวันชื่นคืนสุขผ่านพ้นไปได้เพียงครึ่งปีทั้งหนานทิพย์และนางจันคำก็เริ่มระหองระแหงต่างฝ่ายต่างเริ่มคิดว่าตนเองตัดสินใจผิดอย่างใหญ่หลวงนานทิพย์คิดว่าเขาไม่น่าแต่งงานกับนางจันคำเลยเพราะเธอเป็นผู้หญิงที่มีนิสัยขี้หึงอย่างร้ายกาจหากเธอรู้ระแคะระคายว่าเขาติดต่อกับผู้หญิงคนใดเธอจะแสดงความหึงหวงและอาละวาดโดยไม่ยำเกรง ฝ่ายนางจันคำนั้นก็คิดเช่นกันว่าเธอไม่น่าแต่งงานกับนานทิพย์คนนี้เลยเพราะเขามีนิสัยเจ้าชู้มีหญิงสาวมากมายมาติดต่ออย่างลับๆเสมอทั้งที่เธอเห็นเองและมีคนมาเล่าให้ฟัง แต่ด้วยความที่เป็นหญิงเมื่อแต่งงานแล้วก็แต่งเลยไม่ยอมเปลี่ยนใจง่ายๆเธอจึงอดทนและพยายามปกป้องสิทธิของเธออย่างสุดความสามารถไม่ให้หญิงคนใดมาแย่งเอาสามีของเธอไปยิ่งรู้ว่าหนานทิพย์แอบไปมีเล็กมีน้อยกับหญิงอื่นมากขึ้นเท่าใดจันคำก็จะยิ่งทวีความหึงหวงมากขึ้นเท่านั้น คนทั้งคู่พักอยู่ในเรือนหลังใหญ่ที่มีทรัพย์สินเงินทองสมบูรณ์พร้อมแต่ไม่มีความสุขเลยทะเลาะกันอยู่เสมอ วันหนึ่งเมื่อเห็นว่าหนานทิพย์ไม่ยอมเลิกนิสัยเจ้าชู้นางจันคำจึงได้ข่มขู่ขึ้นว่า พี่จำไว้นะหากพี่ทิ้งฉันไปมีเมียใหม่เมื่อไร วันนั้นจะเป็นวันตายของพี่และนางผู้หญิงคนใหม่อย่างแน่นอน ทำไม ทำไม เธอจะทำอะไรฉัน นานทิพย์ตวาดกลับ ฉันจะเอายาเบื่อใส่ข้าวให้พี่กินส่วนนางผู้หญิงคนนั้นฉันก็จะฆ่ามันด้วยหรือหากว่าพี่คิดจะกำจัดฉันหรือว่าจะฆ่าฉันแล้วก็ฉันก็สาบานว่าจะไม่ไปผุดไปเกิดจะขอเป็นวิญญาณแค้นคอยตามล่าพี่และนางผู้หญิงที่มาแย่งผัวของฉันให้ตายตกไปตามกันไม่เชื่อก็จงคอยดู คำขู่อาละวาดของนางจันคำทำให้หนานทิพย์จอมเจ้าชู้ถึงกับสะดุ้งผวาครั้นจะหาเรื่องขับไล่ให้เธอกลับไปยังบ้านเกิดเมืองนอนที่เมืองบ่อหลวงก็ทำไม่ได้เพราะเกรงว่าเจ้าเมืองบ่อแห่และเจ้าเมืองบ่อหลวงจะตำหนิว่าเขาไล่เมียหนี หนานทิพย์กลัดกลุ้มมากพยายามคิดหาทางกำจัดนางจันคำให้พ้นไปจากชีวิตตลอดเวลา แล้วในที่สุดก็คิดถึงแผนที่แยบยลขึ้นมาได้เป็นแผนย้อนแผน นั่นคือเมื่อนางจันคำเคยขู่เขาว่าจะเอายาเบื่อให้เขากินดังนั้นเขาจึงเป็นฝ่ายที่ชิงลงมือเสียก่อน โดยเขาได้ไปปรึกษากับคนที่มีความรู้ทางด้านยาสั่งยาพิษคนหนึ่งในเมืองบ่อแห่นั้นเป็นการลับจ้างให้ประกอบยาอย่างอ่อนให้ขนาดหนึ่งยาพิษขนาดนี้หากกินสะสมไปนานๆจะทำให้ร่างกายค่อยๆเสื่อมโทรมเจ็บป่วยเบื่ออาหารเป็นอัมพาตลิ้นแข็งพูดไม่ได้และสุดท้ายก็จะต้องตายด้วยความทุกข์ทรมานไม่มีทางแก้ไขได้เลย ครั้นเมื่อได้ยาขนาดนั้นมาแล้วแผนการอำมหิตโหดเหี้ยมของหนานทิพย์ก็เริ่มขึ้นเขาแซงเป็นพูดดีพเนาพนอให้เธอพอใจวางใจผสมยาพิษใส่อาหารหรือว่าขนมที่เธอชอบวันละเล็กวันละน้อย แล้วเพียงไม่ถึงครึ่งเดือนยาก็ค่อยๆออกฤทธิ์เห็นผล นางจันคำเริ่มเบื่ออาหารกินไม่ได้สู้ผอมลงทุกทีทุกที หนานทิพย์คนหน้าเนื้อใจเสือก็แซงทำเป็นห่วงใยหาหมอมาเยียวยารักษา พอหมอให้ยากินก็ลอบผสมยาพิษยาสั่งอย่างอ่อนของตนลงไปทุกๆครั้งต่อมานางจันคำก็กลายเป็นอัมพาตติดเตียงลุกไม่ได้ลิ้นแข็งพูดจาไม่รู้เรื่อง ได้แต่นอนนิ่งกรอกตาด้วยความทุกข์ทรมาน หนานทิพย์จ้องมองอย่างสะใจคิดอยู่ภายในใจอย่างกระหยิ่มว่า ตายซะเถอะนางจันคำจะได้พ้นไปจากชีวิตของข้าปีหนึ่งที่ข้าอยู่กับแกข้าไม่มีอิสระเลย สายตาอันชิงชังซ่อนพิษร้ายของหนานทิพย์ปกปิดไว้ไม่ได้ นางจันคำซึ่งระแวงอยู่ได้สัมผัสรู้เช่นกันแต่สายไปเสียแล้ว เธอเคยข่มขู่เขาก่อนก็จริงอยู่แต่ไม่เคยคิดจะลงมือทำจริงๆเลยเพียงแค่ขู่ให้เขากลัวเท่านั้นไม่นึกไม่ฝันว่าเขาจะใจร้ายลงมือฆ่าเธอได้อย่างเลือดเย็นเช่นนี้ ประมาณ2 เดือนต่อมานางจันคำก็ตายนานทิพย์แสดงความเศร้าโศกคร่ำครวญอาลัยรักเมียของตนให้คนอื่นได้เห็นเป็นที่น่าเวทนา โธ่จันคำเมียรักของพี่มาด่วนตายจากไปเสียแล้วเวรกรรมอันใดหนอมาตัดรอนทำให้เราสองคนต้องพลัดพรากจากกันเสียใจเหลือเกินเสียใจเหลือเกิน นานทิพย์แสดงละครอย่างสมบทบาทตีอกชกตัวให้คนได้ดูทำให้ผู้ที่พบเห็นต่างพากันสงสารเห็นใจไปตามๆกัน เมื่อนางจันคำตายแล้วนานทิพย์ก็นำร่างของเธอใส่โลงไปฝังที่ป่าช้าตามพิธีกรรมประเพณีของชาวไตลื้อแคว้น12ปันนา แล้วอีกประมาณ3 เดือนต่อมานานทิพย์เจ้าภาษีนายอากรผู้ร่ำรวยแห่งเมืองบ่อแห่ผู้เป็นพ่อม่ายเนื้อหอมก็ได้หญิงสาวสวยคนใหม่ชื่อนางกองแสงมาเป็นเพื่อนใจแทนนางจันคำ พวกชาวบ้านก็พากันมองในแง่ดีว่า ดีแล้วเขายังหนุ่มยังแน่นมีเมียอีกคนก็ดีจะได้มีลูกมีเต้าไว้สืบสกุลทรัพย์สินเงินทองก็เยอะแยะเรือนก็หลังใหญ่หลังโตอยู่คนเดียวมันว้าเว นานทิพย์มีความสุขอยู่กับเมียใหม่ได้เพียงประมาณ3 เดือนก็เกิดเหตุการณ์ลึกลับที่น่าพิศวงขึ้นคือกลางดึกคืนหนึ่งนานทิพย์ได้นอนหลับฝันไปว่านางจันคำซึ่งตายไปแล้วได้มาร้องเรียกหาอยู่ข้างเรือนร่างกายของเธอซูบโซผายผอมตัวสูงผมยาวเป็นกระเซิงใบหน้าโตเท่ากระด้งฝัดข้าวโผล่ลอยยื่นเข้ามาเสมอขอบหน้าต่างเรือนชั้นบนอันเป็นห้องนอนของเขาพลางขู่อาฆาตขึ้นว่า หนานทิพย์เจ้าคนใจร้ายใจดำแกอย่าหวังนะว่าจะมีความสุขต่อจากนี้ไปพวกแกจะต้องมีอันเป็นไป จะต้องประสบกับความวิบัติรวมทั้งเจ้าหมอยาใจชั่วคนนั้นด้วยข้าจะเอาชีวิตทุกคนจงเตรียมตัวตาย ผีนางจันคำถลึงตาพูดอย่างพยาบาทพลางยื่นมือเข้ามาทำท่าคล้ายจะบีบคอ นานทิพย์ตกใจสุดขีดร้องตะโกนว่า อย่าจันคำอย่า เสียงก้องลั่นไปในความมืดสะดุ้งรู้สึกตัวตื่นจากความฝันร้ายสยอง นางกองแสงเมียคนใหม่ซึ่งนอนอยู่ข้างๆก็พลอยตกใจผวาร้องถามขึ้นว่า พี่หนานทิพย์พี่เป็นอะไร หนานทิพย์ลุกขึ้นนั่งตัวสั่นภาพสยองของผีนางจันคำยังถลึงตามุ่งร้ายอย่างชัดเจน พี่หนานทิพย์ฝันร้ายเหรอเมื่อกี้น้องได้ยินพี่ละเมอเรียกชื่อจันคำมีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ นางกองแสงถามอีกด้วยความสงสัยแต่หนานทิพย์ไม่บอกความจริงเขาพูดเบี่ยงเบนไปว่า ไม่มีอะไรหรอกพี่ฝันไปเท่านั้นฝันว่าจันคำจะเดินตกเหวพี่เลยร้องห้ามว่าอย่าอย่าแล้วก็สะดุ้งตื่น จากนั้นอีก2 วันต่อมาหนานทิพย์ก็ได้ข่าวร้ายแต่หมอยาคนที่เขาจ้างวานให้ปรุงยาพิษได้ตายอย่างปริศนาอยู่บนเรือนของตนเองนอนลิ้นจุกปากตาถลนคอหักหมุนได้รอบ หนานทิพย์พอรับรู้ก็สะดุ้งใจหายประจักษ์แก่ใจของตนเองว่าการตายอย่างกระทันหันของตาหมอยาคงจะต้องเกิดจากวิญญาณแค้นของผีนางจันคำอย่างแน่นอน โอ้ยผีนางจันคำมันจะต้องตามมาแก้แค้นเราแน่ๆเพราะมันก็มาแสดงตนให้เราเห็นในความฝันแล้ว นานทิพย์ไม่อาจนิ่งนอนใจรีบหาทางป้องกัน โดยเดินทางไปหาหมอผีหมออาคมคนหนึ่งจ้างให้ไปทำพิธีสะกดอาถรรพ์วานทรายเสกลงอาคมลงไปยังหลุมฝังศพ ป้องกันอาถรรพ์ผีนางจันคำไม่ให้ออกมาอาละวาดแก้แค้นทำอันตรายซึ่งก็ได้ผลอยู่นานหลายเดือนผีนางจันคำหายไปไม่เคยมาเข้าฝันข่มขู่อีกเลยแต่แล้ววันหนึ่งตอนปลายฤดูฝนเกิดฝนตกหนักราวกับฟ้ารั่วติดต่อกันเป็นเวลานานน้ำป่าทะลักไหลลงจากดอยพุ่งผ่านบริเวณป่าช้าอย่างรุนแรงจนหลุมฝังศพและโลงศพบางหลุมพังทลายลอยไปตามสายน้ำ พอฝนหยุดชาวบ้านบางคนผ่านไปเห็นได้พบภาพสยองคือมีศพหลายศพไหลไปติดค้างอยู่ในที่ต่างๆแต่มีอยู่ศพหนึ่งประหลาดกว่าเพื่อนคือไม่เปื่อยไม่เน่านอนลืมตาโพลงยังอาฆาตแค้นศพนั้นเป็นศพของนางจันคำเมียเก่าของหนานทิพย์เจ้าภาษีนายอากรประจำเมืองบ่อแห่ผู้มั่งคั่งนั่นเอง หนานทิพย์พอรับรู้ก็พาบริวารหลายคนเดินทางไปที่ป่าช้าช่วยกันหามศพแต่ไม่เน่าเปื่อยของนางจันคำขุดหลุมฝังลงใต้ดินที่ลึกกว่าเดิม แต่ยังไม่ได้ให้หมอไปทำพิธีสะกดเพราะมืดค่ำลงเสียก่อนดำเนินการไม่ทัน แล้วกลางดึกคืนนั้นก็เกิดเหตุการณ์ร้ายลึกลับที่เรือนหลังใหญ่ของหนานทิพย์นั่นคือจู่ๆพวกหมาที่เลี้ยงไว้3 ตัวก็พากันหอนโหยหวนเป็นเสียงที่เยือกเย็นจนขนลุก หนานทิพย์และนางกองแสงซึ่งหลับอยู่พากันผวาตื่นเพราะได้ยินเสียงใครบางคนเดินขึ้นบันไดมาช้าๆท่ามกลางความเงียบสงัดวังเวงของรัตติกาล นางกองแสงตัวสั่นใจสั่นกระซิบถามหนานทิพย์ขึ้นว่า พี่ได้ยินไหม นั่นเสียงใครใครกำลังเดินขึ้นมา นานทิพย์ก็กลัวแต่ก็แข็งใจหยิบปืนพกเดินย่องๆไปที่ประตูห้องก้มมองผ่านช่องลับที่ทำไว้ออกไปท่ามกลางแสงจันทร์สลัวที่สาดส่องได้เห็นเงาร่างของใครบางคนกำลังก้าวเดินขึ้นบันไดโผล่ขึ้นมาปืนพกในมือของหนานทิพย์ถูกยิงออกไปสองนัดและมีเสียงกรีดร้องร่างของคนที่ถูกปืนหงายกระแทกตกร่วงลงไปตามขั้นบันไดดังโครมโครมจนเรือนสั่น สิ้นเสียงปืนคนใช้สองสามคนที่พักนอนอยู่ในเรือนข้างๆก็พากันจุดไฟวิ่งออกมาดูเหตุการณ์ ทุกคนครั้นพอได้เห็นก็ต่างพากันสยองเพราะร่างที่ถูกปืนนอนหงายลืมตาโพลงอยู่เชิงบันไดเรือนชั้นล่างนั้นคือร่างของนางจันคำอะไรกันเนี่ยเธอตายแล้วแล้วก็ฝังไปแล้วกลับลุกขึ้นเดินกลับมาบนเรือนได้อย่างไร ผีดิบนางจันคำต้องเป็นผีดิบ เหล่าคนรับใช้ที่เห็นต่างพากันพูดด้วยความพิศวงหวาดกลัว ส่วนนางกอแสงนั้นไม่ต้องพูดถึงเธอกลัวจนพูดไม่ออกและไม่เข้าใจว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไร นานทิพย์เองก็กลัวมากเช่นกันแต่ยังมีสติกำชับบริวารของตนว่า ห้ามใครนำเรื่องนี้ไปแพร่งพรายให้คนภายนอกได้รู้เป็นอันขาดหากใครไม่เชื่อจะต้องเดือดร้อนห้ามพูดห้ามวิจารณ์จงเก็บไว้เป็นความลับข้าจะแก้ปัญหาของข้าเองทุกคนจงจำไว้ กำชับอย่างเด็ดขาดแล้วก็ให้คนใช้ห่อศพของนางผีดิบจันคำอย่างมิดชิดมัดบรรทุกหลังม้ากลับไปฝังในป่าช้าอย่างเดิมแต่คราวนี้ได้ไปตามหมอผีหมออาคมมาทำพิธีสะกดอีกคน อย่าให้ลุกขึ้นมาได้อีกนะพ่อหมอ นานทิพย์กำชับหมอผีด้วยความหวั่นเกรง รับรองท่านเจ้าภาษีนายอากรคราวนี้ลุกขึ้นมาอีกไม่ได้แน่เพราะเฮาใช้อาคมที่กล้าแข็งกว่าเดิมสะกดไว้แล้ว หมอผีพูดรับรอง แต่นางกองแสงยังไม่วางใจเธอยังคงหวาดกลัวเธอเอ่ยชวนหนานทิพย์ขึ้นว่า พี่หนานทิพย์ฉันคิดว่าผีนางจันคำคงจะหึงหวงไม่อยากให้ฉันอยู่กับพี่ฉันกลัวฉันจะกลับไปบ้านเกิดที่บ้านวังสลงสักพักหนึ่งพี่ไปกับฉันนะเราไปอยู่ด้วยกันที่นั่นหากเรื่องราวทางนี้สงบลงแล้วเราค่อยกลับมาใหม่ไปเถอะไปด้วยกัน นานทิพย์เห็นด้วยเพราะเขาเองก็เกรงว่าผีดิบนางจันคำจะลุกขึ้นมาอาละวาดอีก ดังนั้นเขาและนางกองแสงจึงออกเดินทางกันทันทีไปกันตามลำพังเพียงสองคนโดยมีม้าต่างบรรทุกเสบียงที่จำเป็นไปด้วยตัวหนึ่ง แต่หนทางระหว่างเมืองบ่อแห่และบ้านวังสโลงนั้นจะต้องเดินข้ามดอยอันเป็นเส้นทางป่ารอบด้านทั้งนางกองแสงและหนานทิพย์ได้พบกับเหตุการณ์ที่น่าพิศวงคือเขาทั้งสองคนเดินยังไงก็ไม่พ้นทางป่าแถวนั้นสักทีจนกระทั่งมืดค่ำจำเป็นต้องหยุดพักระหว่างทางทั้งๆที่ก็กลัวแสนจะกลัว นี่เราหลงทางกันได้ยังไงไม่น่าเป็นไปได้เลย นานทิพย์นึกสงสัยอยู่ภายในใจและรับรู้ถึงภัยลึกลับที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตนเอง ต้องเป็นอาถรรพ์ผีของนางจันคำแน่ๆ เขาคิดระแวงจึงก่อไฟกองใหญ่ให้ลุกโชนขึ้นหน้าเพิงพักในป่าแล้วนั่งเตรียมตัวระวังไม่ประมาทส่วนนางกองแสงนั้นหลับไปแล้วด้วยความเหน็ดเหนื่อยอ่อนเพลียเพราะเดินทางไกลและหลงทาง เวลาค่อยๆผ่านพ้นไปจนกระทั่ง4 ทุ่มป่ารอบด้านเงียบสงัดวังเวงสว่างโพลงด้วยแสงจันทร์ข้างขึ้น จู่ๆนางกองแสงก็ต้องผวาตื่นเพราะได้ยินเสียงของหนานทิพย์ตะโกนร้องอย่างตกใจด้วยความกลัวขึ้นว่า จันคำ จันคำ นางกองแสงได้เห็นภาพสยองคือได้เห็นร่างอันซูบโซของนางผีดิบจันคำยืนถลึงตาจ้องมองดูหนานทิพย์ด้วยแววตาอาฆาตแค้น ออกไป ออกไปอย่านะอย่าเข้ามา หนานทิพย์ยืนตัวสั่นถือปืนจ้องสายไปมายังตื่นตระหนกนางกองแสงได้เห็นกับตาและได้ยินกับหูนางผีดิบจันคำได้พูดขึ้นช้าๆเป็นเสียงที่น่าสะพรึงกลัวว่า เจ้าหนานทิพย์เจ้าคนอำมหิตแกวางยาให้ข้าตายอย่างทรมานวันนี้จะเป็นวันตายของแกบ้างแล้วจงเตรียมตัวตายเถอะ อย่าจันคำอย่า นานทิพย์ร้องเสียงหลงถอยหลังกรูดร่างของผีดิบก้าวเข้ามาหาอย่างดุร้าย เสียงปืนในมือของหนานทิพย์ดังลั่นขึ้นแต่นางผีดิบไม่หยุดยั้งพุ่งโถมเข้ากระแทกจนหนานทิพย์หงายหลังล้มลงเขาพยายามหวีดร้องและพยายามจะหนีไปให้พ้นแต่ก็ไม่รอดนางผีดิบนั่งทับที่กลางอกแล้วใช้มือกดที่ลำคอส่งเสียงหัวเราะเล็กแหลมเพียงครู่เดียวเท่านั้นร่างที่สั่นระริกของหนานทิพย์ก็แน่นิ่งไป นางผีดิบหันมาทางนางกองแสงที่ตกตะลึงอยู่มันพูดขึ้นว่า คราวนี้ถึงตาของแกละนางตัวดีแกแย่งผัวข้าแกสมคบคิดกับเจ้าหนานทิพย์กำจัดข้าให้ตายอย่างทุกข์ทรมานวันนี้จะเป็นทีของข้าบ้างแล้ว อย่านะ จันคำ ฉันไม่รู้เรื่อง ฉันไม่รู้เรื่องจริงๆ อย่าทำร้ายฉันเลย นางกองแสงวิงวอน ไม่ แกอย่ามาเสแสร้ง จงเตรียมตัวตายตามเจ้าหนานทิพย์คนชั่วนี้เถอะ นางผีดิบตะคอกแล้วเดินทื่อเข้าหา นางกองแสงได้สติก็กระโจนวิ่งหนีอย่างสุดชีวิต ช่วยด้วย ช่วยด้วย เธอวิ่งพลางร้องขอความช่วยเหลือไปพลาง หันหน้ากลับหลังไปมองครั้งใด ก็เห็นเงาดำๆของนางผีดิบตนนั้นเคลื่อนตามหลังมาไม่ลดละ นางกองแสงหวาดกลัวและเหน็ดเหนื่อยจนใจแทบขาด เธอวิ่งวิ่งไปในชายป่าบริเวณนั้นอย่างไร้จุดหมาย เพื่อหวังจะให้พ้นจากภูตผี แล้วทันใดนั้นเหมือนสวรรค์โปรด เธอได้แลเห็นกองไฟกองหนึ่งลุกสว่างวอมแวมอยู่ในความมืด เธอวิ่งวิ่งใกล้เข้าไปเพื่อขอความช่วยเหลือ ที่ข้างกองไฟมีกลดของพระธุดงค์ปักกลางอยู่ใกล้ๆกันสองหลัง ตูเจ้า ช่วยด้วย ช่วยด้วย เธอหวีดร้องขึ้นสุดเสียงทลาเข้าไปแล้วทรุดฮวบล้มลงต่อหน้ามุ้งกลดแล้วสิ้นสติไปทันที พระธุดงค์สองรูปนั้น รูปหนึ่งคือพระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทย และอีกรูปหนึ่งเป็นพระชาวเมืองพงที่บังเอิญเดินทางมาพบและข้ามเขามาปักกลดค้างแรมอยู่ด้วยกัน พระภิกษุชาวเมืองพงตกใจอุทานว่า ท่านเอ๋ย เกิดอะไรขึ้นนี่ ผู้หญิงคนนี้วิ่งหนีอะไรมา จงดูโน่น พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทย พูดพลางจ้องไปทางเบื้องหน้า ท่ามกลางแสงไฟและแสงจันทร์ นางผีดิบตนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น ดวงตาทั้งคู่เป็นประกายวาวโรจน์ด้วยความพยาบาทอาฆาตแค้น พระธุดงค์ชาวเมืองพงผวาอุทานว่า ผี ผี แล้วมุดกลับเข้ามุ้งกลดด้วยความกลัว แต่พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยไม่กลัวไม่หวั่นไหว ท่านเอ่ยขึ้นว่า หยุดเถิดนางผีดิบ จงฟังอาตมา จงอย่าเข่นฆ่า อย่าทำลายชีวิตมนุษย์ จงหยุดเถอะ จงหยุดก่อกรรม จงตั้งสติฟังธรรมของอาตมา พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทย แผ่เมตตาจิตอันประกอบด้วยศีล ด้วยคุณธรรมอันบริสุทธิ์ผุดผ่องของท่าน แผ่ให้แก่นางผีดิบตนนั้น นางผีดิบได้รับแล้วก็ได้สติยั้งคิด ทรุดตัวลงนั่งสะอื้นไห้ คร่ำครวญขึ้นว่า ตูเจ้า เฮาแค้น เฮาแค้น โยมเอ๋ยจงระงับอกระงับใจเถอะแค่นี้ก็เป็นบาปมากแล้วขอจงหยุดสร้างเวรกรรม พระภิกษุหนุ่มแสดงธรรมโปรดนางผีดิบให้ได้สติรับรู้ถึงชั่วดี เธอพูดขึ้นว่า ตุเจ้าเฮาเชื่อคำสอนของท่านจ้าเฮาจะไม่ทำร้ายผู้หญิงคนนี้แล้วเฮาจะเลิกจองเวร ขอตุเจ้าช่วยชี้ทางสว่างให้เฮาด้วยเถอะ พระธุดงค์หนุ่มจากเมืองไทยให้พระไตรสรณคมและให้ศีลแก่นางผีดิบนางผีดิบรับแล้วก็ร้องไห้ประนมมือก้มกราบสามหนเงยหน้าขึ้นพูดปนสะอื้นว่า สาธุตุเจ้าขอบพระคุณท่านที่ช่วยแสดงธรรมชี้ทางเฮาสำนึกแล้วจ้าจะขออำลาไปก่อนแล้ว ขอบพระคุณท่านสาธุ สาธุ นางผีดิบจันคำบอกแล้วลุกขึ้นเดินกลับลับหายไปในความมืดใต้แสงจันทร์ รุ่งเช้าวันต่อมาพอฟ้าสางนางกองแสงผู้รอดชีวิตได้อำลาพระธุดงค์เดินโซซัดโซเซข้ามดอยไปยังบ้านเกิดของตน พระภิกษุชาวเมืองพงก็แยกไปทางเมืองพงส่วนพระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยก็แบกกลดสะพายบาตรเดินจาริกไปตามลำพังอย่างโดดเดี่ยวไม่มีใครรู้จุดหมายปลายทางของท่าน พระภิกษุชาวเมืองพงและนางกองแสงได้นำเรื่องราวอาถรรพ์ลี้ลับของนางผีดิบพยาบาทตนนี้และพระธุดงค์ลึกลับรูปนั้นไปเล่าให้คนอื่นๆได้ฟังจนกลายเป็นตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันเรื่อยมา